เกิดเหตุระทึก ไอ้เหี้ย เพื่อนกูแตกเหรอ เหี้ยอย่าบอกนะเหลือกูคนเดียวอะ ไอ้เหี้ยโคตรระทึกเลยคือผีมันล่าต่อเนื่องครับมันไม่หยุดครับ แล้วเพื่อนผมหายแล้วผมอยู่ในห้องที่ผีมันสิงอยู่ครับ กูดูดิ <laughs> เพื่อนกูยังอยู่ไหมเก็บเพื่อนยังอยู่หรือเปล่า ไอ้เหี้ยผีมันเดินข้างกูเลยอะแล้วเหี้ยแล้วกูเสือกเข้ามาหลบในที่ที่มันผีมันประจำอยู่ด้วยอะ หนีก็ไม่ได้ด้วยทำไงดี ไอ้เหี้ยเพื่อนกูน่าจะตายห่าหมดแล้ว หรือว่าผมมอบตัวดีวะ เนี่ยมันอยู่ในห้องอะ ผม ไอ้ <laughs> เหี้ยกูปวดกูลั่นแย่ละ ไอ้เหี้ยคือผีมัน อยู่กับผมอะมันแม่งแล้วผมแอบในห้องน้ำมันตายขาเสื่อมแน่ ไอ้เหี้ยประเด็นคือผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมตายห่ากันหมดหรือยังอะเพราะว่าผมอยู่แอบอยู่ใน ห้องผี2 ต่อ 2เลย แต่ไอ้เหี้ยแล้วแม่งอยู่ประจำจุดด้วย เอาวะผมตัดสินใจละ ผมแอบมามากพอละ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่กูเปิดเบาสุดเลยเนี่ย ยืนขึ้น เอ๊ะว่าแต่นี่กูถืออะไรอยู่เนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว อ๋อนี่ไง อ๋อ อ้าฮ่า มึงเจอกูแล้ว มึงเข้ามาหากูสิวะไอ้สัส เข้ามาเลย มึงเข้ามาสิวะ เข้ามาดิ มึงก็มา ฮัลโหลมีใครยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ ตายห่าหมดหรือยังฮัลโหล เอ๊ะหรือว่ามันออกห้องไปหมดแล้ววะ ฮัลโหลตายห่ากันหมดหรือยังครับ ผีแม่งก็อยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยผีมึงอยู่ข้างห้องน้ำกู ฆ่ากูไม่ได้ดิ เอาดิกูจะอยู่อย่างนี้ทุกวันน่ะเหลี่ยมซิกไง <laughs> เอ เอา เข้ามาดิวะ นี่เพื่อนตายหมดแล้วใช่ไหมไม่มีการตอบกลับอย่างนี้ จะได้มอบ ไอ้เหี้ยผมว่าตายหมดแล้วจริงว่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล น้องใจเย็นๆ พี่ขี้อยู่แป๊บเดียว ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไม่ไหวละ เฮ้ย เฮ้ย ไปละไอ้สัตว์เอ้ย หรือว่ามันออกเกมไปแล้ววะ คือไม่อะไรคือเราแอบอยู่ในห้องน้ำมาหมดเลยเว้ยแล้วอยู่ดีไอ้ อีกคนนึงมันหายไปอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเดินหนีหรือว่ามันออกเกมผมว่ามันออกเกมแน่เลยวะ หรือเปล่า ลองดู วัดใจไปเลย ประตูล็อก เยี่ยม ไอ้แล้วแม่งล่าต่อเนื่องเลย กูว่าเพื่อนกูตายห่าหมดแล้วแน่เอ้ยเพื่อนกูออกเกมหมดแล้วแน่ๆเลย เอาไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยต้นไม้ <laughs> เอ้า มันไม่หยุดอะอะไรอะบั๊กเหรอ เฮ้ยมันบั๊กเหรอทำไมไม่หยุดอะ เฮ้ยกูอยู่นี่มาฆ่ากูดิ ว่าตอนนี้ผมเครียดมากเลยว่ะมันจะฆ่ามันก็ไม่ฆ่ามันกวนตีนผีมันกวนตีน เดี๋ยวกูเดินไปหาถึงห้องเลย เฮ้ย เฮ้ยกูอยู่นี่ ฮัลโหล มาฆ่ากูดิ เฮ้ยพอตอนไหนกูอยากตายมันสึกไม่ฆ่ากูเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่หน้าบ้านมึงแล้วนี่มาฆ่ากูดิ ฮัลโหล ฮัลโหลมาฆ่ากูหน่อยกูอยากตาย เพื่อนกูทิ้งไปหมดแล้ว เออเพื่อนกูน่าจะออกจริงอะเฮ้ยเพื่อนมึงออกทิ้งกูอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เหี้ยผมว่า ไอ้เหี้ยมันออกจริงวะน่ะมันแต่ว่าตั้งค่ามันยังขึ้นวิดีโออยู่นะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลมึงหลงทางเหรอเพื่อนผีหลงทางเหรอหากูไม่เจอ เอา อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยไหนขอดูหน้ามึงชัดๆหน่อยดิ อ๋อมึงติดประตูนี่เอง เอา เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้สัตว์ทางนี้ อยู่นี่หลังมึงนี่ เอา เอา เฮ้ยผีมึงไม่ฆ่ากูเหรอจริงดิ เอ้าไอ้เหี้ยกลายเป็นเกมตลกอ๋อ เอาเอา เอาเอาเอา หรือว่ากูตายแล้ววะ เอ๊ะหรือว่ากูตายแล้ววะ ผมน่าจะตายแล้วแหละดูอะ เออมาหากูดิมาหากูดิ เอ้า เออแสดงว่าผมตายไปแล้วแน่เลยวะไอ้เหี้ยนี่กูกลายเป็นผีไปแล้วเหรอหรืออะไรวะแต่ไม่ก็ยังปกติอยู่นะ เนี่ย นาย เธอ ปล่อยเราไปได้ไหมกูอยากกลับบ้าน เธอ คือเนี่ยผมแอบเรื่องเดี๋ยวเสนอเรื่องก่อนคือเรื่องของเรื่องคือผมแอบอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผมหลบมุมอยู่ตรงเนี้ย แล้วผีมันเดินมามันมาเนี่ยมันยืนอยู่ด้านหลังผมอย่างนี้เลยเว้ยผมหันไปเต็มหน้าเลยเว้ยแต่มันก็ไม่ทำอะไรผมอะแต่มันแฮใส่ผมแล้วนะ มันแฮใส่กู3 รอบเลยอะ แล้วอยู่ดีเพื่อนกูหายมึงคิดดูดิ กูว่ากูตายแล้วแน่เลยว่ะแต่เกมมันบั๊ก ใช่ไหมน้องสาว เอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้มาล่ากูในห้องน้ำเนี่ยมันจะเอากูในห้องน้ำไม่ได้เลยตอนกูแอบอยู่ เนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรสนุกเลย ไม่สงสัยมันจะบั๊กอะไรโอ้บั๊กโคตรหนักเลยฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ฝืนใจออกมา bye bye ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแค่จะ ให้ดูเฉยๆว่า ผีก็เป็นมิตรกับเราได้เหมือนกันนะ โอเค ไอ้เหี้ยตกใจหมด อ๋อ กดชิปว่ะอ๋อ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ <laughs> เดิน คลิปนี้สอนให้รู้ว่าผีไม่เลวทุกตัวนะครับ บาย อ๋อเดี๋ยว โอ้จะบอกลางี้ก็ไม่ได้บอกลาน้องก่อนนะ เอ๊ชื่อน้องชื่อวิลเลียมเดี๋ยวนะ วิลเลียม เราคงต้องลากันแล้วนะ ช่วงเวลาที่เธอมีให้กับเราอ่ะเราขอบใจมากเลยนะ อ้าวหายอ๋อเดี๋ยว อ๋อ อยู่เอาสักที่อ่ะเพื่อน น้อง เอา น้อง ลาก่อนนะ เอา อ้าว บักจริงนั่นแหละเอ๊ะได้ไหมน้องไม่ทำอะไรเรา ไปก่อนนะน้อง เอากดผิด ไอ้เจ๊แม่งอย่างกี้เลยไอ้สุดมึงรู้ไหมกูนั่งอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะมันกูเห็นมันยังล่าอยู่เลย
うつむいたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けたいのに泣いた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いまた。